คลิปวันนี้นะครับรีวิวใช้งานรางสไลด์ของทาง NEEWER ครับตัวนี้เป็นรางสไลด์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรยาวมากๆเลยครับ สวัสดีครับคลิปในวันนี้นะครับอย่างที่เกริ่นไปข้างต้นเลยนะครับวันนี้เรามีรางสไลด์นะครับที่มีขนาดยาวเมตรยี่สิบนะครับเป็นรางสไลด์ที่ยาวมากๆเลยนะดูกล่องเขาสิ นี่ครับ กล่องเขาเนี่ยแบบโหยาวมากๆเลยนะครับสำหรับตัวรางสไลด์ของทาง NEEWER ราคาถ้าบอกไปเนี่ยตกใจแน่นอนนะครับกับตัวรางสไลด์ที่มีขนาดยาวถึงเมตรยี่สิบขนาดนี้นะครับแล้วเป็นมอเตอร์ไฟฟ้ามีรีโมทให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็คือ NEEWER ER1 นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะครับก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเป็นประกันศูนย์ไทยด้วยนะครับอันแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องอุปกรณ์ที่มีมาให้อยู่ในชุดนี้ก่อนนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเป็นประกันศูนย์ไทยสบายใจหายห่วงด้วยร้านเทพแกดเจ็ตของเรานะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่มีอยู่ในชุดนี้กันก่อนนะครับ NEEWER ER วัน นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรหรือว่าเมตรยี่สิบนั่นเองนะครับเป็นรางสไลด์ที่มีขนาดยาวมากๆนะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทก็จะได้กล่องแบบนี้ไปเลยครับ แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดมานะครับนี่เปิด ของที่มีอยู่ในนี้กล่องค่อนข้างใหญ่เลยเพราะว่ารางสไลด์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรนะครับหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะโหสไลด์กันมันเลยนะครับนี่ พอแกะออกมานะครับอันดับแรกเลยที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือตัวกระเป๋านั่นเองนะครับเดี๋ยวเราหยิบกระเป๋าแล้วก็เอากล่อง แอบไปก่อนนะครับปึ๊บ มันยาวไปหมดเลยนะครับอันนี้ด้านหน้าของตัวกระเป๋าเนี่ยก็จะสกรีนคำว่า NEEWER มาเลยนะครับเป็นกระเป๋าแบบซิปแล้วก็มีขอบสีส้มๆแบบนี้กระเป๋าของเขาเนี่ย สวยงามรางสไลด์เนี่ยจำเป็นมากนะครับสำหรับตัวกระเป๋าเนี่ยไอตัวกระเป๋านี้ก็จะมีหูหิ้วให้แต่ว่าไม่มีช่องที่เอาไว้เสียบสายสะพายนะครับผมจะเปิดซิปออกมานะครับตรงนี้เป็นซิปแล้วก็ไม่ใช่ซิปกันน้ำนะเป็นซิปแบบปกติทั่วไปเลยนะครับปึ๊บ ผมเปิดออกมา ปึ๊บ ตัวกระเป๋าด้านในสวยงามนะครับก็จะมีลายแบบดูสปอร์ตสปอร์ตหน่อยมีช่องเอาไว้เก็บอุปกรณ์ต่างๆให้หนึ่งช่องนะครับด้านบนตรงฝานะแล้วก็พอเปิดออกมาปุ๊บ เราจะเจอกับรางสไลด์ที่อยู่ในกระเป๋าเลยนะจะมีตีนตุ๊กแกล็อกมาให้แบบนี้ ซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็จะมี คู่มือนะครับจะมีคู่มือพวกคู่มือการใช้งานมาให้นะครับสามเล่ม แบบนี้เลยมีทั้งคู่มือรางสไลด์แล้วก็คู่มือของตัวรีโมทเองนะครับมีมาให้นะมีหัวบอลมาให้นะครับหัวบอลเนี่ยก็สกรีนคำว่า NEEWER มานะครับสามารถปรับหมุนสามร้อยหกสิบองศาได้สามารถปรับก้มเงยแพนซ้ายแพนขวาได้นะครับเป็นแบบหัวบอลนะแล้วก็วัสดุของเขาเนี่ยเป็นแบบอลูมิเนียมด้วยนะครับโอ้สวยงามเลยนะสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้ที่เขามีมาให้นะครับปึ๊บ เสร็จแล้วก็จะมีพวกน็อตต่างๆนะครับนี่น็อตพร้อมประแจ L มีมาให้อยู่ในชุดด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็พวกสายเชื่อมต่อ กล้องนะครับเยอะมากนะครับอ่าก็จะมีตัวที่เอาไว้เสียบเข้ากับพวกแจ็คต่างๆไอหัวแจ็คตรงเนี้ยเหมือนกันเหมือนกันหมดเลยนะครับเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าด้านหัวฝั่งเนี้ยก็จะมี เอ่อเอาไว้ต่อกับพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเห็นไหม ต่อกับพวกกล้องอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ไม่มี Type C นะเยอะมากอ่ากี่เส้นเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเส้นนะครับเอาไว้เชื่อมต่อกับรางสไลด์แล้วก็เชื่อมต่อกับตัวกล้องได้ด้วยนะแล้วก็จะมีสาย ยู เอส บี to Type C มาให้นะครับต่อมามีอะไรอีกอ่ะมีตัวรีโมทนะนี่ครับตัวรีโมทของเขาอุ้ยรีโมทเขาสวย รีโมทสกรีนคำว่า NEEWER มาแล้วก็สามารถชาร์จแบตได้เป็นแบตเตอรี่ built-in นะอันนี้ เจ๋งมากอันนี้เจ๋งมากคือไม่ต้องไปเปลี่ยนใส่ถ่านกระดุมไม่ต้องไปเปลี่ยนใส่ถ่าน สอง เอ สาม เอ อะไรให้มันแบบโอ้วุ่นวายยุ่งยากนะครับอันนี้คือรีโมทที่มีแบตเตอรี่ built-in สามารถชาร์จแบตในพอร์ต Type C ตรงนี้ได้เลยนะครับต่อมาครับจะมีอะไรเอ่ยมีสายนะครับมีสายมาให้อีกเป็น C to ยู เอส บี นะครับมีมาให้อีกหนึ่งเส้นแล้วก็คู่มืออีกหนึ่งอันนะครับสำหรับตัวตัวชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองนะครับมีมาให้หกสี่เล่มเลยนะอันนี้ก็คือตัวแท่นชาร์จนั่นเองนะครับแท่นชาร์จที่เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับเป็นพอร์ต Type C แล้วก็เสียบแบตเตอรี่เข้าไปตรงนี้แล้วแบตเตอรี่อยู่ไหนแบตเตอรี่อยู่นี่ครับมีมาให้ด้วยนี่แล้วก็แบตเตอรี่ของเขาก็มีคู่มือมาให้อีกนะครับ <laughs> เยอะมากคู่มือนี่ครับอันนี้คือตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับ แจ๋วว่า นะเป็น เอ็น พี เอฟ ห้าห้าศูนย์ นะครับเป็น เอ็น พี เอฟ ห้าห้าศูนย์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีแบตเตอรี่พวก เอ็น พี เอฟ อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานกับรางสไลด์ตัวนี้ได้ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวรางสไลด์ นี่น้ำหนักพอสมควรนะครับเพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าจะให้เบาโหวงเลยก็คงเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเกิดดูเรื่องของ งานประกอบ งานประกอบต่างๆมานะครับดีมากๆตัวกลางเนี่ยจะเป็น เพจอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับ มีพอร์ต Type C มาให้ด้วย แล้วก็ตัวเชื่อมต่อกล้องตรงนี้มาให้นะครับ ตรงนี้แบตเวลาเราจะใส่ใช่ไหมครับ เวลาเราจะทำงานเนี่ย เราก็ใส่แบตเตอรี่ตรงนี้เข้าไปเลย แล้วก็มีไฟขึ้นมา ตรงนี้มันคือมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับ เอาออกก็เอาออกแบบนี้ได้เลย เนี่ยมันจะมีเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อกล้องต่างๆมาให้นะครับ แล้วก็เป็นตัว roller ที่อยู่ตรงนี้ ส่วนฝั่งเนี้ยไอเนี้ยมันจะเป็นตัวล็อก อ่า เวลาเราเคลื่อนย้ายเดินทางพวกนี้เราก็สามารถที่จะล็อกได้กันมันเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นเรื่องของเกลียวพร้อมแบบตาแมวนะครับ หรือว่าระดับน้ำนั่นเองนะครับ สกรีนคำว่า NEEWER มาเลยแบบนี้นะครับ ใต้ท้องครับ ไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวเกลียวสายพานนั่นเองนะครับ สายพานตรงนี้สามารถปรับให้ตึงแล้วก็หย่อนได้นะครับ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมลองใช้ดูก่อน ถ้าเกิดมันไม่โอเค เดี๋ยวผมจะปรับให้มันตึงมากกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ใต้เพจด้านล่างนะครับ ก็จะมีพวกพอร์ตลูเกียวเซนหนึ่งส่วนสี่ สามทับแปด อะไรต่างๆเนี่ยมีมาให้ตรงกลางนะครับ ตรงเพจตรงกลางตรงนี้ ตรงท้ายกับหัวก็มีมาให้นะครับ เห็นไหม ตัวท้ายกับหัวเนี่ยก็เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ สวยงามเลย ส่วนตัวก้านนะครับ ก้านตรงกลาง เหมือนจะเป็นอลูบาง เหมือนจะเป็นอลูบาง แล้วก็มีตัว roller ประคองแกนกลางมาให้ด้วย เยี่ยม อันนี้ครับ เยี่ยมเลย แล้วก็ตัวนี้ roller นะครับ roller เป็นพลาสติก อ่า เป็นพลาสติก ก็เลื่อนไปตามไอตัวแกนตรงนี้ ส่วนตัวแกนตรงนี้จะเป็นแกนแบบ Carbon Fiber นั่นเองนะครับ น่าจะเป็นตัว pure carbon นะ อ่า เนี่ย ตัวเนี้ย ถ้าเกิดเป็น pure carbon เนี่ย แน่นอนครับว่ามันจะแข็ง แล้วมันจะไม่งอง่าย เวลาเรารับน้ำหนักตัวกล้องใหญ่ๆ อะไรแบบเนี้ย มันก็จะไม่งอง่าย แล้วก็ตรงส่วนหัวท้ายตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับได้ด้วยนะครับ ปรับเวลามันวิ่งให้มันหมุนนะครับ แกนกลางเนี่ยมันจะหมุน สมมุติว่าผมวิ่งแบบนี้ แล้วผมปรับตรงนี้หัวท้ายนะครับ ให้มันเฉแบบนี้ แล้วเวลามันวิ่งนะครับ เพิ่มเห็นไหมครับ ตรงกลางเนี่ย มันจะทำการแพนไปด้วย อ่า อันนี้จะเป็นแบบการแพนแบบแมนนวลโดยการที่เราตั้งองศาที่แกนกลางตรงนี้เอาเอง เดี๋ยวเราจะไปใช้งานจริงๆ นอกสถานที่ให้ดูว่า เฮ้ย การใช้งานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปถ่ายรถยนต์ให้ดูดีกว่าว่าพอใช้รางสไลด์แล้วเนี่ยเป็นยังไง ไปดูกันดีกว่านะครับ
Oh na na na, oh na na na, oh yeah. Oh, eh, eh, eh.
เมื่อกี้นะครับเราได้เห็นอุปกรณ์ในกล่องไปเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเซตแล้วก็ลองสไลด์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ในการที่มันมีกระเป๋าเนี่ยมันก็ง่ายไปหมดครับ นี่ครับรางสไลด์ของเราเนี่ยจะอยู่ในนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเซตขึ้นมานะครับ แล้วก็จะทำการสไลด์ให้เพื่อนๆดูเบื้องต้นนะครับ ดูซิว่ามันใช้งานยังไงนะ ก็พอมีกระเป๋าเนี่ย มันก็สะดวกสบายนี่ผมปลดล็อกมานะครับ อันนี้คือตัวรางสไลด์ขานะครับ ตรงนี้มันสามารถที่จะเลื่อนออกมาได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดสายพานมันหย่อนๆอย่างเงี้ยนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยปลดล็อกที่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ดึงดึงไอ้ก้านตรงนี้นะ แล้วก็ทำการล็อกไปสายพานของเราก็ตึงแล้วไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยครับเนี่ยฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนกันนะครับ มันมีตัวล็อกตรงนี้เราสามารถที่จะปลดล็อกแล้วก็ดึงสายพานเนี่ยให้ตึงได้ อันนี้ผมตึงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะปลดแล้วเราก็เอาขาเนี่ยตั้งขึ้นมา หรือว่าจะใส่ขาตั้งกล้องตั้งไฟอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าไอตัวรางสไลด์ตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเพจตรงกลางนะครับ หรือว่าตรงริมซ้ายขวาเนี่ยมันจะมีรูเกลียวหนึ่งทับสี่แล้วก็สามทับแปดอยู่นะครับ คือสามารถที่จะใส่ขาเล็กขาใหญ่เนี่ยใส่ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ไอตัว จับตรงเนี้ยมันจะเป็นลูกยางนะครับ คือเราสามารถที่จะหมุนปรับระดับความสูงเพิ่มขึ้นได้นะเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะปรับง่ายๆก็คือปรับให้มันลงไปสุดแบบนี้แล้วก็ล็อกนะครับ เราก็ทำการไอ้ล็อกขาตรงนี้ไว้ พอเราล็อกขาตรงนี้ไว้นะครับ มันก็จะไม่กระดุกกระดิกแล้วทั้งสองฝั่งเหมือนกันเลย แล้วต่อมานะครับ ตรงนี้ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นตัวล็อก ถ้าเกิดเราล็อกเนี่ยมันจะไม่ขยับ เพราะฉะนั้นให้เราปลดนะครับ เวลาเราใช้งานนะปลดมันก็สามารถที่จะสไลด์ไปสไลด์มาตรงนี้ได้ ต่อมาหัวบอลตรงนี้ครับเขามีมาให้ เราสามารถที่จะใส่ ยึดเข้าไปเลย เอาไว้ติดตั้งกล้องนะครับ ตรงนี้จะใช้กับมือถือหรือว่าจะใช้กับกล้องก็ได้หมดเลยนะครับอ่ะเมื่อเราได้แล้วเนี่ยเราก็ทำการหมุนปรับอะไรของเราให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เป็นเพจ ซึ่งหัวบอลตรงนี้เป็นอลูมิเนียมด้วยนะครับ ผมก็จะถอด กล้องเนี่ยมาจากตัวขาตรงนี้ ผมก็ใส่เข้าไป หมุนปรับระดับอะไรต่างๆ ปรับก้มเงยได้หมดเลย ตัวหัวบอลที่เขาให้มานะครับ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้ หรือว่าจะก้มหรือว่าจะเงยได้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการทำงานเบื้องต้นก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แบตเตอรี่นะครับ เอ็น พี เอฟ ห้าห้าศูนย์ ที่เขาแถมมาให้สามารถใช้ได้ หรือว่าจะเป็น เอ็น พี เอฟ พวก เจ็ดห้าศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ สามารถใช้งานได้หมดเลย ขออนุญาตนะครับ เหงื่อจะแตกๆหน่อยนะ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ ออกมาถ่ายนอกสถานที่ อันนี้ผมใส่แบตเข้าไปที่ตรงนี้ อย่างที่บอกไปเมื่อตอนข้างต้นนะครับ ว่ารีโมทตัวนี้เป็นรีโมทที่มีแบตเตอรี่ built-in ในตัว คือไม่ต้องไปซื้อถ่านกระดุม ไม่ต้องไปซื้อถ่าน สาม เอ อะไรมันยุ่งยากละ ตัวรีโมทนะครับ มันก็จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมนี่นะครับ ด้วยตัวของเขาเองเนี่ย เขาก็จะมีพวกโหมด manual อะไรอย่างเงี้ยให้เราเลือกใช้นะครับ คืออันนี้เดี๋ยวเราจะค่อยเข้าไปดูเรื่องของโหมดอันเนี้ยอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าโหมดพวกนี้น่าจะต้องถ่ายในสตูนะครับ เพราะว่า มันสะท้อนนะเดี๋ยวผมจะใช้งานเบื้องต้นให้ดูว่าโหมดอะไรเป็นโหมดอะไรให้ดูก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มถ่ายช็อตแรกกันนะครับ ก็เป็นแบบช็อตสไลด์ข้างรถวิวสไลด์มาแบบนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ได้กดถ่ายแต่ผมจะไปเริ่มจากจุดนู้น อันนี้จะใช้งานแบบยังไม่ได้ pan กล้องนะ เดี๋ยวมันสามารถที่จะ pan กล้องได้ด้วย แต่ว่าตอนนี้เอาแบบสไลด์ข้างรถให้ดูก่อนนะ ช็อตแรกเนี่ยก็เป็นช็อตสไลด์จากหน้ารถมาถึงตัวกลางรถนะครับ เราก็รอง่ายมากๆนะครับ ง่ายมากๆเลย โอเค อันนี้คือช็อตแรกนะ ผมกด stop นะครับปุ๊บ แล้วถ้าเกิดผมต้องการสไลด์ไปด้วย แล้วก็หมุนไปด้วยนะครับ ผมสามารถที่จะปรับไอตัวหัวท้ายตรงนี้ ผมสามารถปรับให้มันเอียงแบบนี้เพื่อ pan กล้อง แล้วเวลาผมกดสตาร์ทกล้องเนี่ยมันจะทำการ pan ไปด้วย เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมมันจะทำการ pan ไปด้วย แล้วก็สไลด์ไปด้วย คือเราปรับสามารถปรับองศาตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดต้องการ pan ช้า pan เร็วเนี่ย ก็คือใช้การปรับมุมองศาตรงนี้ อ่ะผมกด stop ก่อนปุ๊บ ผมปรับมุมองศาแบบนี้ อ่ะกดสตาร์ทอีกทีนึง แล้วผมก็จะกด record ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวตัวกล้องเนี่ยมันจะทำการสไลด์นะครับ อ่ะสไลด์สุด เสร็จแล้วมันจะสไลด์กลับ มันก็ได้มุมภาพแบบสไลด์ไปด้วย แล้วก็ pan กล้องไปด้วย เขาจะมีเลขบอกตรงนี้ไม่ยากนะครับ เขาจะมีเลขบอก ถ้าเกิดรางมันอยู่ตรงๆเนี้ยก็คือเวลามันสไลด์เนี่ยมันก็จะสไลด์แบบตรงๆนั่นเองนะครับ สามารถที่จะสั่งกดสั่งซ้ายหรือว่าขวาได้ในโหมดของ manual นะ ใช้งานหลักๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งต่อจาก อี พี นี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการสอนนะครับ เรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ที่อยู่ในรีโมทตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพราะว่าแสงหน้าจอตรงนี้มันมองไม่เห็นอ่ามันสะท้อนนั่นเองนะครับ นั้นเดี๋ยวผมเก็บฟุตทั้งหมดนะครับ ด้วยตัวรางสไลด์ตรงนี้ให้ดูแล้วคลิป อี พี ถัดไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาสอนใช้ฟังก์ชันต่างๆ การ mark จุดอะไรต่างๆเนี่ยผ่านตัวนี้ให้ดูนะครับ วันนี้รีวิวใช้งานเบื้องต้นให้เพื่อนได้ดูนะครับ ไปดูวิดีโอทั้งหมดที่ได้จากตัวรางสไลด์ตัวนี้กันดูครับ และนี่นะครับก็คือรางสไลด์นะครับที่มีขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับเป็นมอเตอร์ไฟฟ้ามีรีโมทใช้งานได้ดีมากๆเลยในราคาแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นรางสไลด์ที่น่าสนใจมากๆราคาเนี่ยถ้าเกิดความยาวขนาดนี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับเมื่อก่อนเนี้ยถ้าเกิดเป็นรางสไลด์ที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะเมื่อก่อนเนี้ยขนาดรางสไลด์ขนาดยาวแบบเนี้ยเป็นก้านแบบ Carbon Fiber แบบนี้นะครับไม่มีมอเตอร์ด้วยนะราคาเนี่ยยังเกือบ สองหมื่น เลยนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมีทั้งมอเตอร์มีทั้งรีโมทนะครับในราคาแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดใครสนใจรางสไลด์ตัวเนี้ยก็สามารถติดต่อทางร้านเทพแกดเจ็ตของเราได้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับเราจะมีอุปกรณ์ตัวไหนมารีวิวใช้งานให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับติดตามชมส่วนวันนี้หมดเวลาผมแล้วครับสวัสดีครับ